สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับอาร์ตเนียลข่าวนะครับสารพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตกำนันนกนะครับคดีจ้างวานฆ่าสารวัตรแบงค์นะครับเป็นคดีที่บิ๊กโจ๊กทำนะครับสารพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตกำนันนกนะครับคดีจ้างวานฆ่าสารวัตรแบงค์นะครับวันที่30มกราคม2568นะครับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่กรมราชัณฑ์นะครับก็เบิกตัวกำนันนกนะครับก็เป็นอดีตกำนันนะครับออกมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ มาที่ศาลอาญารัชดานะครับหลังนัดฟังคำพิพากษานะครับจำเลยฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและจ้างวานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นตามประมวลผลกฎหมายอาญามาตรา288กรณีการเสรียชีวิตของพันตำรวจตีศิวกรสายบัวนะครับสารวัตรตำรวจทางหลวงนะครับในงานเลี้ยงสังสรรค์ที่บ้านพักของกำนันนกนะครับ จากที่ทราบข้อมูลมานะครับจริงๆแล้วอะ่ะคดีของกำนันนกเนี่ยจะต้องอโทษหนักถึงถูกประหารชีวิตนะครับแต่ทีนี้ด้วยว่าที่ทางศาลเนี่ยเขาให้เหลือจำคุกตลอดชีวิตนะเนื่องจากว่าทางกำนันนกเนี่ยได้ไปการไปเยียวยานะครับกับผู้เสียหายนะครับเขาก็เลยเหมือนเป็นการว่าลดโทษให้นะครับก็เดี๋ยวเนี่ยครับ ก็จะเป็นคดีที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยทำนะครับก่อนหน้านั้นก็คือบิ๊กโจ๊กจะเข้าไปทำคดีกำนันนกนะครับก็จะมีลูกน้องบิ๊กโจ๊กนะครับก็เข้าไปดูคดีตรงนี้นะครับที่ว่าไปหากล้องวงจรนะครับไปสืบพยานหลักฐานนะครับเข้าลงพื้นที่พูดง่ายว่าไปกินไปนอนกันอยู่ที่นคปรปฐมเลยนะครับในในช่วงที่เกิดเกิดเกิดคดีนะตอนนั้นนะครับ ก็เราพอมาช่วงหลังเนี่ยพอที่ว่าได้กล้องวงจรมาที่ว่าไปเจออยู่ในในน้านะครับอ่าแล้วก็เอากล้องวงจรมาเขาเรียกว่าอะไรเอามาเขาเรียกว่าดึงข้อมูลออกมาเพราะว่ามันเปียกน้ำใช่ไหมก็พยายามดึงข้อมูลออกมาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะได้เห็นนะเหตุการณ์ว่าในตอนยิง เกิดเหตุอะไรขึ้นหลบหนีไปทางไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับตอนนั้นพอดีพอบิ๊กโจ๊กทำไปทํามาก็โดนทางพบตรนะครับก็เหมือนแบบว่าให้โยกให้โยกคดีไปไปที่สอ,อบสวนกลางถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะโยกโยกไปที่สอบสวนกลางแล้วเสร็จแล้วบิ๊กโจ๊กก็ก็เลยไม่ไม่ได้ทําคดีนี้ต่อแต่ว่าคือมันก็ คดีนี้ก็คือที่พี่โจ๊กทามาก็คือมันเป็นปลายไม้แล้วก็คือรวบรวมทั้งหมดแหละเขาก็เอาหลักฐานเนี่ยให้ไปทางสอบสวนกลางเนี่ยทาต่อก็จนเนี่ยจนมาถึงตุกวนเนี่ยก็เลยกำนันนกเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าติดคุกไปเนี่ยก็สารก็เพิ่อมพิพากษานะครับจําคุกตลอดชีวิตอืมก็เดี๋ยวเราลองไปดูที่พี่โจ๊กอะได,ได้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 ลงไว้ใน เหุลรชัพก็มีใจความว่านะครับก็สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านสืบเนื่องจากเช้าวันที่30มกราสม2 5 6าศารได้พิพากษากำนันนกอดีตกำนันชื่อดังในจังหวัดนครปฐมที่เป็นข่าวโด่งดังในช่วงปีที่ผ่านมาสารได้พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตในฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและจ้างวานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่น ตามประมวลผลกฎหมายอาญามาตา288ผมขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ช่วยกันในคดีนี้ซึ่งวันนี้ได้รับความเป็นธรรมแล้วทำให้สามารถคืนความยุติธรรมกับผู้ตายและครอบครัวอันนี้ก็เป็นอ่าเพจตุลเชษหักพานนะครับหรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ได้มีการลงไว้ในเพจนะครับอ่าเกี่ยวกับอ่าคำพิพากษานะครับํำนันนกนะครับ อดีตกำนันนกนะครับก็พูดง่ายๆว่าคือท่านเนี่ยก็ได้ได้ทำคดีนี้นะครับก็เลยออกมาขอบคุณนะครับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับที่ร่วมมือร่วมใจกันทำคดีนี้จนสำเร็จนะครับจนค้นผิดนะครับก็ได้ลงโทษนะครับก็โดนจำคุกตลอดชีวิตนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าก็ชื่นชมบิ๊กโจกนะครับแล้วก็ชื่นชมกับ คนที่ทําคดีนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่รับช่วงต่อไปหรืออะไรนะครับผมมองว่าถือว่าถือว่ามีการได้รับฟังเป็นธรรมนะครับก็นะครับสาหรับตรงนี้นะครับก็ใครเข้ามาฟังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับและที่สาคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสําหรับวันนี้อาร์ตเนวข่าวก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสําหรับวันนี้สวัสดีครับ Thank you.